สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับและช่องสะกิดลูกหนังนะครับวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนะครับวันนี้จัดมาให้สามคู่เน้นๆเหมือนเดิมนะครับเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับผมเป็นบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับเตะเวลาห้าทุ่มตรงนะครับ ฮาคามครับผมทีมอันดับเก้าของตารางนะครับจะเปิดบ้านพบกับทีมอันดับสองอย่างโมนะครับ Head to Head ที่พบกันนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเป็นทางฝั่งทีมเยือนที่คว้าชัยไปได้ทั้งห้านัดรวด ส่วนผลงานในลีกเพิ่งเก็บชัยชนะมาได้สองนัดติดต่อกันนะครับมีสิบห้าคะแนนจากการลงเล่นสิบเอ็ดนัด ฝั่งทีมเยือนก็ฟอร์มกำลังดีนะครับชนะติดต่อกันมาหกนัดรวดโดยเกมนี้นะครับจะขาดเพียงเอริกอันเดอร์เซนเพียงรายเดียวส่วนเรทราคาที่เปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นต่ออยู่ครึ่งช่วงตัวนิดๆนะครับบอลกำลังมั่นใจผมขอใส่ไปที่ทีมเยือนจะอุ่นใจกว่านะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับจะยังคงเป็นบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับเตะเวลาห้าทุ่มตรงเช่นกันนะครับโดยจะเป็นคู่ระหว่างทีมบ๊วยอย่างคริสเตียนซุนจะเปิดบ้านเจอกับลิวสตอมนะครับทีมจ่าฝูงคริสเตียนซุนผลงานย่ำแย่นะครับเก้าเกมหลังยังเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับโดยเสียไปถึงสิบเก้าประตูจากเก้านัดนะครับส่วนทีมจ่าฝูงเพิ่งพ่ายแพ้เป็นเกมแรกนะครับของฤดูกาลให้กับสตอมกอดเซตไปขาดลอยถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้มียี่สิบเจ็ดคะแนนจากการลงสนามสิบสองนัด ผลงาน head to head ที่เจอกันนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านเอาชนะไปได้ถึงสองนัด และเสมอสามนัด เรทราคาที่เปิดออกมานะครับแฮนดิแคปออกมาให้ทีมเยือนเป็นต่ออยู่ครึ่งช่วงตัวเกมนี้ผมมองว่าขอวัดใจไปที่เจ้าบ้านคริสเตียนซุนนะครับผมมองว่าราคาต่อแปลกๆนะครับผมทั้งที่ผลงานและฟอร์มการเล่นนะครับของรีสตอมค่อนข้างเหนือกว่าอย่างชัดเจน บวกกับผลงาน head to head นะครับก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่างานนี้ขอกัดฟันนะครับสะกิดไปที่คริสเตียนซุนนะครับดูจะอุ่นใจกว่านะครับผม ปิดท้ายนะครับคู่สุดท้ายเป็นบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับแต่เป็นคู่ดึกนะครับเตะเวลาหนึ่งนาฬิกาตรงนะครับไวกิ้งทีมอันดับสามของตารางเจอกับทีมอันดับหกอย่างโรเซนบอก ฟอร์มตกพอสมควรนะครับสำหรับเจ้าบ้านแพ้ไปถึงสามจากห้านัดหลังสุดนะครับโดยเสียไปถึงสิบเอ็ดประตู ฝั่งทีมเยือนแม้ฟอร์มจะไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับแต่ก็เก็บชัยชนะมาได้ถึงสองนัดจากห้าเกมหลังสุด แฮนดิแคปเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ถึงครึ่งช่วงตัวนะครับนัดนี้ขอแนะนำให้เชียร์ไปที่บอลรองครับผมว่าอย่างน้อยๆก็ไม่แพ้กลับออกไปแน่นอนนะครับสะกิดลูกหนังวันนี้นะครับให้ไปสามคู่นะครับมีโมนะครับคริสเตียนซุนและโรเซนบอกนะครับ สะกิดลูกหนังวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ